ดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ JoJo Speed ครับ
ครับผม
ก็ให้พี่โจแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมโจ้ครับ JoJo Speed ครับอยู่ซาฟารีเวิลด์ครับอยู่หน้าไฟแดงสวนสัตว์ซาฟารีครับ
อ่าโอเคก็วันนี้จะให้พี่โจ พาเที่ยวอู่หน่อยครับว่าอู่พี่โจรับทำอะไรบ้างมีรถอะไรบ้างมีบริการอะไรบ้างทางอู่
อ่าอู่ผมส่วนมากจะเป็นรถบ้านรถบ้านแอบซิ่งพูดเป็นรถบ้านแรงม้าที่มีแรงม้าแต่ไม่ใช่รถแข่งจ๋า
ครับ ครับ อ๋อ
สายผมยังไม่ใช่รถแข่งจ๋าสายผมจะเป็นรถบ้านครับใช่ครับ
เป็นรถ street เป็นรถ street
รถเป็น
ครับ
อืม
รถขี่เล่นครับผม
อ่าพาไปดูตัวอย่าง
ก็ พาไปดู
อย่างอย่างอย่างลำนี้ครับ
ที่เด็ดหน่อยครับ
ลำนี้เป็นรถบ้านรถบ้านหนึ่งพันหนึ่งร้อยม้าคันนิดๆครับผมไว้ขี่เล่นลูกค้าทำ
อ๋อฮะ
อืม
มาเพื่อจะขี่เล่น
อ
ครับ
ไม่ได้ทำเพื่อการแข่งขัน
ืม อันนี้จบจบที่อู่เราเลยใช่ไหมครับ
จบที่อู่ผมครับ
แล้ว
ทำอะไรไปบ้าง
ชายพัน
ทุกอย่างครับเครื่อง
พันม้าเนี่ยมันต้องยังไงบ้างครับพี่
เครื่องทั้งตัวครับช่วงล่าง body จัดทรงทุกอย่างครับ
อืม
แล้วกับรถ body อย่าง
นี่เหรอ
Cefiro เนี้ยก็นานแล้ว
ใช่ครับ
นานแล้วครับ
ต้องต้องมีจัดทรงต้องมีทำอะไรยังไงบ้าง
ต้องมีจัดทรงต้องมี ทำใหม่แทบทำหลักทำคันนี้ทำใหม่แทบทั้งลำอะครับ
ครับอืม
ช่วงล่างใหม่ภายในใหม่ทำใหม่แทบทั้งทั้งลำเลยครับ
เพราะว่ามันต้องรองรับแรงม้าให้ได้ด้วยครับ
แรงม้าด้วยหนึ่งครับเจ้าของเอาความสวยงามความกิฟต์ความแบบ
ครับ
ใช้งานได้จริง
ครับผม
แอร์เย็น ขับได้จริงรถติดได้จริงไม่มีความร้อน
อ่ะ คันนี้ แอร์เย็นด้วย
แอร์เย็นครับผมรถปกติเลยเหมือนรถ
อ่า
อ่าขอ
บ้านเลย
อืม
ฟังเสียงเครื่อง
ต้องขี่ง่าย
อ่า
ครับผม
อยากฟังเสียงเครื่องเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้ขึ้นไปติดเครื่องดิ
ครับ
อ่าว่าเดี๋ยวโอ้โห
ให้คุณผู้ชมฟังเสียงหน่อย
เราให้ดูเราให้ดูลายเบาะดีกว่า
<laughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
แสดงว่านี่อู่นี่แนวเป็น
รถบ้านครับ
แต่เจ
จับเครื่องแล้ว
เจและ อาร์ บี อาร์ บี ก็มีครับจะมี อาร์ บี ก็พวกสกายไลน์อะไรพวกนี้ครับที่อยู่ใน body ครับ
อืม
แล้ว service ได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
อืมก็ทำทำทำได้เกือบทุกอย่างครับ
ครับผมโอเค
อืม คันนี้เคยลองลงสนามไหมครับเคยลองเวลาหรือยังไม่เคยเพราะว่าโปรเจกต์นี้เป็นรถถนนธรรมดาขับเล่น
ไม่เคยครับไม่เคยครับ เป็นรถถนนอย่างเดียวครับครับ
อืม
ขับแล้วเป็นไงบ้างพันหนึ่งร้อยม้า
ต้องต้องต้องถามทางเจ้าของครับผมไม่เคยได้ไปขับเองครับ
<laughs> โอเค
โอเคอ่ะพาดูคันต่อไปเลยครับ
สวยงาม พาดูทีเด็ดคันต่อไปเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็น เป็น เป็น Cefiro เอ สามสิบเอ็ด เครื่อง หนึ่ง เจ
ครับ
อืม
แปดร้อยหกสิบแรงม้ารถบ้านเหมือนกันครับ
โอ้
มีอะไรบ้างครับพี่แปดร้อยหกสิบแรงม้า
แล้วก็มีมีฝาเต็มท่อนล่างเดิมครับลูกเดิมก้านเดิมครับ
อืม
ครับ
ใน หนึ่ง เจ
อื ม
โอ้ย นี่มีหลังคาสลบทะลุด้วย
มีสลูป
ใช่ ทรงเรียบๆเก้าสิบคันนี้จะเก้าสิบ เก้าสิบหน่อย
มีภายใน ครบแอร์เย็น
ครับ
ภายในน้ำตาล มีสลูปกาดสลูปครบครบ
โอ้โหนี่ครบเลย
แปดร้อยแรงม้า
แปดร้อยแรงม้าขับสนุก โอ้โหนี่ นี่แหล่ง Cefiro เหมือนกันนะเนี่ย
นี่ก็เป็น สอง เจ รถบ้านเหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
อืม ที่เราเห็นมาคันนี้คันที่สามนี่เป็นเครื่อง J หมดเลยสามคัน
J หมดเลยครับ คันนี้เป็น สอง เจ ครับ
คันนี้เป็น สอง เจ
อ่านี่สองเค
อันนี้แรงม้าเท่าไหร่ครับ
คันนี้ก็ยังไม่ได้จูนครับ
ครับอืม
คาดไว้รถบ้านคันนี้น่าจะประมาณ เจ็ดร้อย ครับ
ร้อยอ่า
อืมเจ็ดร้อย
อ่าฮะ
คันนี้ก็คง step คล้ายๆคันนี้หรือเปล่าครับ
คล้ายๆกันครับครับ
ใกล้เคียงกัน
แล้ว
สวย
เปิดอู่เปิดมานานยัง
สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
สิบเจ็ดปีแล้วก็เริ่มทำรถ
สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
service ธรรมดาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม โอเคแล้วในส่วนนี้ก็เป็น dyno
ๆครับมีบริการไดโน่ด้วยใช่ไหมครับ
เป็น dyno ครับ อันนี้เป็น dyno ครับ
อ่าครับ คอนเซ็ปต์ในการทำรถของเราครับของอู่
คอนเซปต์ในการทำรถของอู่
ครับผม
เอ่อหนึ่งครับ รถต้องใช้งานได้จริง รถที่ทำออกไปเนี่ย รถต้องขับได้จริง ใช้งานได้จริง
อืม
รถติดได้จริง แอร์เย็น
ครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งคอนเซปต์ก็ต้องมาจากลูกค้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลูกค้าที่มาหาผมนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถบ้านหมด
อืม แล้วรถแข่งอย่างเงี้ยทำไหมครับที่อู่รับทำไหมครับ
ทำครับ รถแข่ง ผมทำ circuit มาหลายปีแล้วครับ
อื
circuit มาหลายปีแล้ว
ม
สังเกตเป็นรถอะไรฮะ
เอ่อหลายหลายครับ บี เอ็ม ก็หลายคันอยู่ครับ
อ๋
ครับ
อี สามหกนี่หลายคันมาก
อ
โอ้
ก็คือถ้าลูกค้าคนไหนเป็นรถแข่งอยากจะเข้ามาให้ทำมีโปรเจกต์มา
ใช่ทั้งเครื่องเครื่องเดิม บี เอ็ม ทั้งเครื่อง J เราก็รับหมดครับ
อืม
ครับ
ได้หมดครับ
มีโซนจอด dyno แล้วมีโซนด้านหลัง
ด้านหลังครับ เป็นโซน service ทั่วไปครับ
อ่า
จานเที่ยวไหม อันนี้ก็เป็นรถบ้านเหมือนกัน
นี่รถบ้านโอ้ยรถบ้าน
รถบ้าน
อืม
แถวนี้ดูโหดเนาะ
<laughs> อู่นี้รถบ้านนี่พันม้า
เออ โอ้โหนี่ เป็นโซน service โอ้นี่ อารมณ์อะไรไม่มีนะ
<laughs> ขายไหมครับพี่อะไหล่พวกนี้
อะไรขายครับ
โอ้โหขายด้วย
ก็จะมีของ Cefiro ล้วนเลย
เซวิโลครับ เซวิโลจะเยอะครับ
วิโลค่อนข้างจะเยอะ
นะของหาอะไรไม่ได้ก็ลองทักทายกันมาดู
ใช่ครับ
เป็นโซน โหนี่มีรถอะไรทำ ถึงว่ามา
สม อืม
ทำอะไรยังไงบ้าง
ทำเครื่องยนต์ถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับส่วนมากจะเป็นเครื่องยนต์ครับ
ครับ
ผมว่าพี่โจถนัดเครื่องอะไรครับ
ได้ได้เยอะนะครับได้หมดนะครับ
ได้หมดอืมแต่ลูกค้าที่เข้ามาส่วนมากก็ได้เป็น J หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเนี่ยเห็นไหมโตต้ามีเนี่ยสามสองเอส
อ๋อเอสด้วย
ฝากเบอร์ติดต่อหนะฮะ
ครับ
ครับ เบอร์ผมก็ ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ หกห้าเจ็ด หกหกแปดแปด ครับ JoJo Speed ครับ
แล้วก็ Facebook ครับเผื่อคนติดตาม
Facebook ก็โจโจ้สปีดเลยครับ
ครับ ผม
J O J O E ครับ แล้วก็ Speed เลยครับ
อืมครับผม โอเค ใครมี ปัญหาจะมาทำหรือไม่ทำก็โทรปรึกษาได้
ได้ครับได้ครับ
ได้ ย้ำสถานที่อีกทีครับพี่ตรงนี้อยู่ตรงไหน
ผมอยู่ผมอยู่เลียบคลองสอง อ่า อยู่ติดกับสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ครับ แยกสวนสัตว์ซาฟารีเลยครับ
โอเคครับผม
โอเคครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเท่านี้ครับ ก็มาเป็นเหมือนเป็นการเยี่ยมชมอู่พี่โจ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับก็
เดี๋ยวดูผลงานอีกเพียบ
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศที่อู่เพลินๆกันต่อครับ